โอ้ บางคันก็เพิ่งมาเห็นตรงนี้นึงก็มาเบ้งนี่ครับ โอ้ FCF มาหมัดไว้แน่นครับเบรกแล้วเบรกแล้ว โอ้ สวัสดีครับผมกันเนี่ยมาไทย รถวิ่งบนถนนใน FC ได้ดูกันครับตรงนี้เป็นลุ่มยุบนะครับ เกิดจาก งานวางท่อครับวางท่อน้ำระบายน้ำจากเมืองตรงส่ง น้ำท่อจากฝั่งนู้นแล้วก็มาฝั่งนี้แล้วก็ไล่ลงคลอง แล้วก็จอเขาน่าจะจอดินข้างล่างเลยครับ เลยไปแจ้งเตือนก็ไม่ใช่มี ซึ่งรถลองนนซีนึงจะเลยปริมาณรถมากไม่มากคิดดูเอาเองครับ ก็รถวิ่งทุกวันกันเลยยบยบเลยดีบางคน ขับมาเร็วพอตกลุ่มท้องในกระจังหน้ารถนี่ล้นแม่น พอ ร่างกาหัวเจ็บจนครับไปนู่นเลยแล้วร่างกายรถหัวเก่งรถ เก่งไม่กับเพื่อรถเล็กๆถ้ารถใหญ่รถนักกัน เห็นพ้นจานแล้วมารอด่วนครับ โอ้โหลอยลอย เบรกแล้วเบรกแล้วอันนี้รถจ่าทิ้นกับโลวิ่งทุกวัน ไปรถยาบรถยา ลงแล้ว รถลองรถลอง ลงแล้ว เบรกแล้วรถจ่าทิ้นรถโคนนี่ก็จะโลนะครับ ได้รถหนอกนี่มาเต็มพิกัด80 90 100เบรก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  ลั่นเลยครับ มาดูรถใหญ่ครับ หยิบช่องรอ เล็กเล็กเลยเล็กเลยอ่ะโอ้ยไม่เลยครับหยิบมาดีครับ โอ้ CF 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 มาหมัดไว้แน่นครับ ปืนแล้วปืนแล้ว เบรกกับเบรกเบรกเบรก โอ้โห เบรกแล้วเบรกแล้ว โอ้ เบรกเบรกเบรก โอ้ไม่เบรกเลยครับหัวเขาไม่โลครับ ลองติดป้ายด่วนแล้วครับกรมต่าง โอ้รถน้ำมารถน้ำถึง2 กิโลครับ บา โอ้ โอ้โห โอ้ยลอยเลยครับ พวงกันพวงทิพย์ล้อโอ้โหหน้ามกเลย ผมหยบยวบครับล็อกว่าตายแน่เบื่อมันล็อก บีเอ็มไม่รู้ครับโอ้ บางคันก็เพิ่งมาเห็นตรงนี้นึงก็มาเบ้งนี่ครับเลย สำคัญนะครับป้ายนี่ไม่ยอมติดสักทีครับ โอ้ สี่ล้อจัมโบ้ ลอยเลย โอ้ ลอย ต้องเบรกครับถ้าไม่เบรกนี่สินค้าบรรทุกมาเสียหายได้ครับ ซึ่งกับช่วงรางซึกเลย มาโดยความเร็วครับคันนี้เบรก เลยครับหยบหยบใส่ดีอันตรายมากนะครับ รถสไลด์รถเปล่านี่ถ้าบรรทุกรถมาด้วยนี่รถจะกระโดงเลยครับคันนี้ทุกมา โอ้โห ยกล้อเลย หนักเลยอ่ะต้องเร่งด่วนเลยครับตัดตรงทางเลย วันนี้วันศุกร์เลยกันนี่ตาเสาร์อาทิตย์ ไม่รู้เขาหยุดงานไหม กันนูเบรกเลยอันตรายเบรกไปนั้นรถตามหลังมาเร็ว กันนูออกดู